ฮัลโหล สวัสดีทุกท่าน แทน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 เขาเกินว่าการเปิดตัว <laughs> เปิดจากพื้นขึ้นมานะฮะ
ที่เราเก็บของขึ้นที่สูงในลูกไอ้กวด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ช่วงนี้ชี้แนะบอมแอน
ค่ะเอาเลยนี่ละ
นะครับผม สวัสดีพี่น้องกับบรรยากาศ ท้องฟ้าอันสดใส โอ้ยร้อน
ระวัง ระวังเวทีนะคะ
อ๋อไม่โดนไม่โดนครับผม เพราะว่าเรา เพราะว่าเราจะถ่ายแค่เสา เสาบ้าน <coughs> ช่วงนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากนะครับ บริษัทบอยกำจัดครับผมนะฮะทำความสะอาดทั่วราชอาณาจักรนะครับ ยกเว้นห้องตัวเองครับผม
อ๋อ อุ้ยของคนกระสาดอยู่ด้วยค่ะ
บอวอหยอก
หยอกค่ะหยอกเนเนาะค่ะ
เอาเขาต้องหยอกแบบจริงจัง มันจังคือจริงจัง
อย่างอันนี้บ่
นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีน้อง
สวัสดีค่ะ
วันใหม่หน้าเก่าหน้าเก่าอะ <laughs> สวัสดีน้องวันใหม่ด้วย
เขาหากล่องไว้ดีว่า
นี่วันใหม่เขามาที่เดี๋ยวกล้องไล่เลย
โอ้
กล้องมั่วเลยอะ
บุหรี่วะเนี่ย
บอดี้บูลลี่มั่วเลยเมื่อกี้ เหมือนมีพลังงานบางอย่าง
บูลี่บูลี่
ฮะผู้ใดผู้ใดใส่มูลี่
บุรีบุรี
โอ้ <laughs> มูลี่นะครับ ผมช่วงนี้ก็เป็นช่วง
แล้วนอนของเราต้องหลายๆแล้วก็หูเวง
นะฮะ ที่ศิลปินต่างๆนะครับกำลังดำเนินหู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 เอาหูหูเออกำลังเดินทางเข้ามาเพื่อทำการฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อมล่ำเอาบนหูหู
ทุกคนมึงในกระจกค่ะ
โอ้หัวฟู
อุ้ยพี่
เหยียบน้ำน้ำยังไม่วันนี้
น้ำน้ำเอเลย
ปาดแอร์ก็พุ่งแห้ง น้ำแอร์นะครับ อันนี้คือแอร์นะฮะ แต่ว่าบริเวณที่เป็นน้ำตรงนี้นะครับ ผมแอร์พุ่งมา
แอร์แบบว่าคือน้ำแห้งแห้ง
น้ำแอร์พุ่งมา
น้ำแห้งจนมาพุ่งมาหนีเลย
นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศห้องซ้อมของเราในทุกๆวันครับผม
อะไรต้นอาออกไปช่วยกันได้แต่ช่วงนั้นตั้งเปิดดีได้ป่ะ
นะฮะ
คนคนใจเกิดมาใบซี่มือก็ถอดว่า
อืม
เมนค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ
อย่าปะอย่าล็อกเอออืมช่วงนี้ขออนุญาตนะครับผม
อืมขี้ฝุ่นไหมพี่
เออ
ขี้ฝุ่นเต็ม
ระบายอากาศสักเล็กน้อยนะฮะ
ระบายอากาศเปิดแอร์เปิดพัดลมจะหาหน้าที่
ที่เลิศค่ะ
นะครับผม
จะหาหน้าที่กับปินหน้าต่างด้วย
นึกว่าจะอยู่สวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
นึกว่าจะอยู่เวทีนะวันนี้อยู่ที่ข้างหน้าเลย
วันนี้เพราะว่าเรา
นะฮะอะไรสองคนนี่เป็นอย่างนี้ย่างต่ำกันนี่
เวทีอยู่ใช่ไหม
เป็นอย่างน้อ <coughs> นะครับ วันนี้ทีมงานเสื้อขาวนะครับผม <laughs> ทีมงานเสื้อขาว
แมนยูค่ะ
เอาจากกระไซฟิล์มกระไซ
ตามก็มา
นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์นะครับกับบริษัทบอยกำจัดนะครับผม
พี่มดมาฉีกเอา
โอ้เปียกน้ำ
มันมันเปียกแม่น้ำมันรู้มันหย่อยหนักมาก
คือจะคนกำลังเตรียมกัน
ได้ กวดที่ฝุ่น
เดี๋ยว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 หรือว่าน้ำสาดบ่
เรียนตรง เรียนตรงเรียนสวย
เพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่เปียกน้ำนะครับ มันเปียกน้ำมองมองสองมองไม่อาย
ข้างน้ำสาดจะคือมีหมองหัว
เขาต้องเอาเอียงมาตั้งไว้บนนี้ห้ามข้าม
เราไลฟ์สดได้ไหม ไลฟ์สดได้ไหม
ในเบิร์ดไม่ได้เห็นเวทีมีของแม่
นะครับผมตอนนี้ มาสัมภาษณ์สองคนครับผม เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศ
ถ้าเจ้าเห็นภาพตากล้องให้
คือนอนข้างนอนเนี่ย
นี่ <laughs> บอกเขาต้องสัมภาษณ์
อยากจะบอตำเนาะ
อืมไม่ไงถ้า ถ้าสมมติถ้าถ่ายมุมนี้แสงมันจะเข้าพอดีแต่ก็หน้ามืดเหมือนเดิมนะฮะ
แปลงความบุรีของว่าทำไม
นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมกับการฝึกซ้อมที่ผ่านมาวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว นี้เมืองหนากันเลยไหม
จำไม่ได้
เอาเอางี้ถามใหม่ เหลืออีกกี่วันเออ
เก้าวัน
แน่ใจ
เก้าใช่ไหม
แน่ใจไหมว่าเหลืออีกเก้า
ไม่เก้าวัน
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะ
เหลืออีกเก้าวันนะครับผม
เต็มที่ทุกคน
เออสว่างขึ้นแล้วสว่างขึ้นแล้ว แสงเขา
แต่ใจยังบ่ยอมแพ้
เริ่มแพ้แล้วตอนนี้
เริ่มแพ้ตอนนี้
แพ้หัวแพ้แพ้เสียงในหัวเลย
แพ้เสียงในหัว
นะฮะ <coughs> ก็เหลืออีก เก้า วันที่ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานะครับ ผมก็จะมีการ จัด เขาเอิ่นว่าคอนเสิร์ตปฐมฤกษ์นะครับผมเปิดวงวันที่ สิบเก้า นะครับผมแล้วก็ ส่วนวันที่ ยี่สิบ นี้ก็คือ เปิดวงจริง เหมือนเหมือนพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ก็คือซ้อมจริงกับรับจริงนะครับผม
ไว้มันโกหกมาก
รู้สึกยังไงบ้างคะจะเปิดวงแล้วตื่นเต้น
แต่ว่าเราเราเพิ่งคุยกันสัปดาห์ก่อนนะครับประมาณว่าเหลืออีกประมาณ สิบ กว่าวันกับ ยี่สิบ วัน จะได้สัปดาห์นี้มาพอปุ๊บ เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ตื่นเต้นอะไรนะตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย
พ่อพ่อแม่แม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สามารถสนับสนุนน้องได้นะครับผม
ในรอบหกสิบปีพี่น้อง นั่นแหละรถเนี่ยหุ่นหนาถูกมันจะจัดไปนาน
โมเมนโมเกียว
ขอความร่วมมือนะครับอย่าเพิ่งหยุมหัวกันนะครับ
กันเด้อค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเสือปูมันใช่เสือขาว
มามา
เสือโค
เนี่ย
โอ้ยอย่าว่าครูเถอะแล้วว่าผู้หนึงอ่ะสีสีชมพูผู้หนึงสีเขียวหลืมๆอยู่เสือครูป่ะนะ
ก็เป็นอย่างกันตัวอันตีมขาวคือ
อ๋อตีมขาวโอ้
ตีมขาว
ตีมขาว
กับ
แล้วตัดภาพมาที่ตีมดำครับผม สวัสดีน้อง
แม่พอยากให้หันเบิ่งเจ้าของให้
ผู้ขับเพราะว่าเพราะว่าเลขสิออกตัวผู้เบาขึ้นนี่นะ
อันไหน
ตัวไหนตัวไหน
อย่าปาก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 มันจะออก
ปิดหน้าต่างเปิดแอร์แล้วบ้า
นะครับ สวัสดีน้องหญิงหญิงด้วยก็แล้วกันนะครับผม
ฝันว่ารถพ่อกระชัยถูกขโมยไหม
โอ้ย
ฝันว่ารถพ่อกระชัย
ทะเบียนเล่าอีหยังล่ะบัง
นั่นแหละจังหวะพ่อกระชัย
สีถือหวยเนี่ย
มาพอมาเลย
ฝันว่ารถพ่อถูกขโมยวันนั้นน่ะ
โอ้ยพ่อบ้าน
ป้ากันขี่รถนำรถตู้พ่อเห็นบ่เห็นรถตู้คันน่ะพ่อบ่
เห็นค่ะ
ฝัน
เออ นั่นละนั่นละนั่นละ
ว่าถือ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 คนรัก
ทีนี้เรามาสัมภาษณ์น้องหญิงหญิงนะครับผม
แต่ว่าก็ได้ขึ้นมาอยู่เด้
นะฮะ เหลือเวลาอีกกี่วันเอ่ย
แต่ว่าฝัน
วันนี้วันที่
ว่าสิบอกคน
วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า ความก้าวหน้ากำลังจะเกิดขึ้น แต่ก่อนที่ความก้าวหน้าจะเกิดขึ้น เราพร้อมเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เราพร้อมเท่าไหร่แล้ว
คือมีคำตอบเนาะ
เออไม่จริงๆจริงๆถามถามแบบกายพร้อมใจพร้อมกำลังทรัพย์อาจจะยังไม่พร้อม
อาจจะยัง
อาจจะยัง นะครับแต่ว่า
คิดพอล่าสุดตอนตอนตอนที่มันเหลือสิบแปดวัน
อืม
แปลว่ายังอยู่สิบ
เอาก็ยังคุยกันอยู่วะสิบแปดมืออ้าชิวๆตัดภาพมาที่ ตัดภาพมาที่อาทิตย์นี้ เอ้าทำไมเหลือไม่ถึงสิบวันสวัสดีครับนะฮะ
เพราะว่าถ้าถ้าเป็น
ก็
ถ้าเป็นช่วงแรกก็จะจำได้หลายกว่านี้
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆ คนด้วยก็แล้วกันนะครับ กับอ่าทีมงาน New Gen ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับอ่านักร้องหมอลำหมวยด้วยก็แล้วกัน
มีสายยาเสมอ
เอ่อนักร้องหมอลำหมวยนะครับ สาวหมอลำเพิ่นสำเนียงไทเป สาวหมอลำเพิ่นสำเนียงไทเปนะฮะฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับผมหวังว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ กับทีมงาน
หวังว่า
กับทีมงาน New Gen แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่นะฮะทุกๆท่านกำลังเดินทางมานะครับเพราะว่าจะเป็นท่านคุณครูไกรนะครับผมนะครับพี่สุสายใยนะครับ นะฮะ
นี่คือกันซ้อมแล้วสิไปเรียน
นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพระเอกบอยนะครับบเอ่อเจ้าของบริษัทบอยกำจัดนะครับผม
กำจัดสยางมาพวกมดแมลงสาบ
เออ ครับผมทำความสะอาดหมดครับ ยกเว้นห้องตัวเอง
ตอนนี้สอง
<laughs> บอแมนบอเลนเนอร์พี่น้อง
มีหอดงูมีหอดงูมีหอดขี้เข็บ
สองพันหา
เออเก็บเบิดนะครับ
คูณสาม
เอาสัมภาษณ์ได้ไอ้ฮะฮะ
คอยบอกว่าคอยเซเลนออมเวทีนบอกคันคนติดตามครบหนึ่งพัน
อ่า
ตอนนี้สามพันคูณสาม
แลน
เก้ารอบค่ะ
วิ่งหรือยัง
<laughs> ยัง
เก้าสามยี่สิบเจ็ดเอาสามสิบรอบจบ <laughs>
ตอนนี้สองร้อย
วันนี้วันที่เก้าพอดีสามสิบรอบ
ตุยเย่ วันนี้น้องใหม่ก็จะวิ่งด้วยพอดีนะคะวันนี้
นะฮะ ครับผม
นั่ง
หนึ่งพันคนวันไหนผมก็วิ่งวันนั้นแหละครับ
นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันหลากหลาย
ปีนี้ล่ำผ้าแดงนั่งไอ
อืมเอาดีๆเด้อกำกระดำมาได้ <laughs> รับบทเป็นอำมาตย์ครับผม
รับบทเป็นอะไรคะปีนี้ อามา
อำมาตย์ครับ
อามาชื่ออะไรคะ
ฮะ
อามา
ซื้อซื้อยังบลูแล้วไม่ซื้อยังถาฟังเอาพี่น้อง
น้องพิมรับบทเป็นอะไรคะปีนี้
สวัสดีครับ รับบทเป็นผู้ติดตามผู้ติดตามโอซิโซโครับ นั่งยิ้มมาซื้อ
อยู่เมืองไหนเนี่ย
อยู่เมืองพญานาคครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่หนุ่มด้วยกันเลยกันนะครับผมนะฮะ ตอนนี้พี่หนุ่มแล้วก็พี่บอยกำลังนั่งโซกันว่าสิกินข้าวจังใดนะครับ นะฮะ ช่วงนี้ก็ศิลปินแต่ละท่านนะครับผมเอาเซิร์นแสบไอายนะครับกำลังดำเนินดำเนินโอ้ยกำลังเดินทางมานะครับผมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับนิวเจนทุกท่านด้วยนะป๊าดเป็นตาแซ่บแท้มีบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาสวัสดีครับ สวัสดีนางไอสุดสวยด้วยกันแล้วกันนะครับผม โอ้นี่ฮาวแต่ว่านี่ฮาวเดี๋ยวเพราะว่าเรามาแต่ต่างประเทศ เรามาแต่ต่างประเทศแต่ว่านี่ฮาวนะนี่ก็คือบรรยากาศที่อ่าทางศิลปินแต่ละท่านกำลังดำเนินอ่ากำลังเดินทางมาโอ้ยดำเนินพอนะนะครับผมนะฝากด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับนะฮะวันที่ สิบเก้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้นะครับผมกับปฐมฤกษ์การเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมตระการตายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับผมสำหรับนะฮะการเปิดวงครั้งนี้ฤดูกาลนี้ท่านจะได้เห็นอะไรสิ่งใหม่ๆแปลกๆต่างๆหลากหลายนะครับจากทีมงานเฮานะครับจะได้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่สามารถเข้ามาได้นะครับสามารถเข้ามาในกลุ่มปิดได้นะครับผมสามารถเข้ามาในกลุ่มปิดก็ได้นะครับนะฮะรายละเอียดต่างๆนะครับสอบถามได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม นะฮะติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราตลอดไปด้วยกันและกันนะครับ เราก็จะมีผลงานและก็มีความสนุกสนานที่จะมอบให้กับทุกๆท่านในทุกๆปีในทุกๆรอบ หวังว่าพวกเราจะได้มอบความสุขสนุกสนานให้กับทุกๆท่านตลอดไปด้วยกันและกันครับสำหรับคลิปนี้ต้องอำลาพระจากไปแล้ว จังใดก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อร่ำๆรวยๆทุกคนครับ สวัสดีครับ